ทานเล่นในช่วงตอน หัวค่ำนะครับ นี่ได้กินทุเรียนใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> ทุเรียนใหญ่เบ้อเร่อมากดูดิ ลูกละน่าจะเกือบประมาณห้าร้อยเลยเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะถึงหลักพันเลยทีเดียว ทุเรียนบ้านไหนวะขายหลักพัน มันก็เป็นการคำนวณราคานะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม นี่ครับทุเรียน อันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ โอ้โห ถ้าคุณลองคิดดูดิ ถ้าทุเรียนตกมาใส่หัวเนี่ย มันจะเป็นไงวะเนี่ย โอ้โห ลูกใหญ่มาก ผมว่าหัวแตกเลยเนี่ยแบบนี้ แต่ก็ การจะเก็บทุเรียนได้นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก่อนจะได้แต่ละชิ้นมันก็ลำบากเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ต้องแปลเราที่ราคามันแพง ลูกบางลูกแม่งก็ล่อไปห้าร้อยบาทแล้วนะครับ นี่คือทุเรียนนะ รอไปหลายวันแล้วก็ไม่รู้จะสุกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ นี่พ่อกับแม่ผมกำลังแกะอยู่นะครับ
โดน
อ่า แกะไปรอนะครับ
โดนมือกู
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกัน โอเคครับ ก็ นี่ครับ
ไม่ออก
นี่ครับ ทุเรียนใหญ่มากครับ กินได้ทั้งวันเลย โอเคครับ ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ enjoy มื้อทานเล่น ยาม ข้าวครับผม
ตรงนี้